คนอื่น เขากลับมาประเทศไทยได้ สบายๆไปไปมาๆได้ แต่สำหรับอิหร่านสำหรับอิหร่านเนี่ย มาไม่ได้ เออ มาไม่ได้ ไม่ต้องอ้างเหตุผลอะไรมากมายหรอกครับ อียานมันจะอ้างเหตุผลร้อยแปดพันประการอะไรก็ตามครับ มันจะไม่มาเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหม ก็เหมือนที่สามชั้นพูดนั่นแหละครับ ทะเลาะกับพ่อกับแม่ ทะเลาะกับญาติพี่น้อง แล้วมันจะมาทำเหี้ยอะไร
คนพวกนี้ก็แปลกนะคะ ตอนนี้เชื่อคำไอ้ขาหมูและไอ้ขาหมูไปเล่าว่าพอแม่ตายยังไม่ทันไรเลยแย่งสมบัติกันทะเลาะกันอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดที่จะไปเชื่อนะคะ ก้อยเองก้อยก็รู้ว่าเงินที่ก้อยได้รับโอนเวลาที่ฉันไปฝากเงินไว้ได้รับโอนจากใครยายอบเชยยายอบเชยเป็นใครเป็นพี่สาวดิฉัน ก้อยก็รู้ดีเคยส่งตะกร้าเคยส่งของไปให้ เพราะฉะนั้นดิฉันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันกับครอบครัวเลย ไอ้ที่จริงพี่ออสเป็นคนพูดว่าดิฉันไม่ได้กลับมา ยี่สิบ ปี แต่พี่ออสจำผิดค่ะ เพราะว่างานแม่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วหลังจากงานแม่ดิฉันก็ยังกลับไปอีกครั้งหรือสองครั้งไม่แน่ใจแต่กลับไปคนเดียว ไม่ไม่ได้พาครอบครัวไปคือบอกกับทางนี้ว่าอยากพักผ่อน เพราะเวลาเราไปกับครอบครัวเราไม่ได้พักผ่อน เราเป็นหน้าที่ล่ามเป็นอะไรทุกอย่างต้องดูแลทุกคนเหมือนกับไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็น vacation ของเรา ก็เลยกลับไปคนเดียวไปขึ้นเหนือล่องใต้ไปหาเพื่อนไปอะไรพวกนี้มันคล่องตัวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณไม่เชื่อไอ้ใหม่แล้วเหรอไอ้ใหม่มันเอาภาพเอาอะไรที่ลูกสาวดิฉันไปกินเลี้ยงกันมีจัดงานเพื่อนจัดงานเลี้ยงต้อนรับดิฉันที่ร้านอาหารของเขาแล้วก็มีรูปลูกสาวลูกชายครอบครัวดิฉันไปร้องเพลงร้องคาราโอเกะอะไรกันอยู่ไอ้ใหม่มันเอามาลงคุณไม่เชื่อมันเหรอตอนนั้นเยโรสไอเอออยู่เซเปเซเปก็น่าจะประมาณเออสามสี่เซเปประมาณหกขวบนะคะตอนนี้โรสยังไม่ยี่สิบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ยี่สิบปีที่ดิฉันไม่ได้กลับไปตามที่พี่ออสพูดผิดแล้วทุกคนก็เอามาเสริมมาแต่งกับพี่ออสเล่าหมดว่าอู้ทะเลาะกันแย่งสมบัติกันเป็นเรื่องไม่จริงค่ะเป็นเรื่องไม่จริงก้อยเองก้อยน่าจะพอรู้จักครอบครัวดิฉันอยู่เห็นเวลามานินทาครอบครัวโหระพาว่ากระจอกอย่างนั้นชั้นต่ำอย่างนี้เนี่ยก็คือจะไปสืบไปรู้ดีเพราะฉะนั้นก้อยก็น่าจะรู้ว่าเรื่องราวของดิฉันกับครอบครัวจริงๆแล้วเป็นอย่างไรเป็นไปตามที่ไอ้ไหลเอามาพูดหรือเปล่า แต่เรื่องครอบครัวของไอ้ไหลเนี่ย แย่งสมบัติกันชัดเจน ไอ้ไหลเองตีกินเอาไว้แล้วว่าที่ตรงเนี้ยแบ่งสามส่วนของมันส่วนหนึ่งของน้องส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีของส่วนพ่อแม่ส่วนของพ่อแม่จะต้องตกเป็นของคนที่ดูแลพ่อแม่ผมเป็นคนดูแลพ่อแม่ บ้านมันต้องเป็นของคนที่ดูแลพ่อแม่นั่นคือมันตีกินไว้ก่อนแล้วนะคะ คนอื่นอาจจะไม่คิดอะไรแต่รอดูว่าอีตายมันจะยอมไหม รอดูค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์เมื่อคืนของไอ้ไหลกันหน่อยค่ะอยู่ในโหมดไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่า หายเมากลิ่นจิมิแม่มันหรือยังไปดูกันค่ะ
อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะใช่ไหมทุกคน คือมันจะมาทำไมอ่ะ ทะเลาะกับแม่ แม่ตายปั๊บ แบ่งทรัพย์สมบัติกันทะเลาะเรื่องทรัพย์สมบัติต้องนั่นนี่ทันที
คุณนายแดงไม่ใช่คนมีทรัพย์สมบัติอะไรค่ะ แล้วพ่อแม่ดิฉัน แบ่งที่ดินให้ลูกๆทุกคน ก่อนหน้านั้นที่ชิ้นนั้นเนี่ยเป็นชื่อของดิฉันตั้งแต่ดิฉันเริ่มเข้าทำงานใหม่ๆพ่อโอนให้เป็นชื่อโดยพ่อบอกว่า ชิ้นนั้นพ่อซื้อพ่อยกให้เป็นชื่อพี่สาวชิ้นนั้นพ่อซื้อใส่ชื่อพี่ชายไปเลย ไม่ต้องมาทำแบ่งแยกมาอะไรทีหลัง พ่อดิฉันเป็นแบบนี้ซื้อที่ ถ้าจะยกให้ลูกคนไหนใส่ชื่อไปเลย แล้วพ่อก็บอกว่า ของลูกลูกเป็นลูกคนเล็กตามธรรมเนียมก็คือจะได้ที่บ้านก็คือที่สวนทุเรียนและที่ตรงจุดที่สร้างบ้านตรงนั้นนะคะและบ้านหลังนั้นดิฉันเป็นคนสร้าง บ้านหลังนั้นดิฉันเป็นคนสร้างเป็นคนจ่ายเงินสร้างทุกบาททุกสตางค์เงินของดิฉันเพราะฉะนั้น ตอนแม่เสียชีวิตแม่ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรมาให้เราต้องมาแย่งชิงกัน ดิฉันเองก็เคยเล่าไปแล้วว่าไปจัดการงานศพอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ใครก็พูดได้อู้แม่ตายปุ๊บเนี่ยทะเลาะกันทันที มันจะมี จุดที่ พี่สองคนเขาเถียงกันอยู่นิดนึง ตรงที่ว่ามีหลายคนเนี่ยอยากจะให้ ยื้อแม่ไว้ให้ได้ ไม่ใช่หลายคนหรอกมีหลานกับพี่ชายแต่แม่น่ะสั่งเอาไว้ว่า แม่ไม่ให้ยื้อแม่นะลูก แม่ไม่ต้องการ อะไรไม่ต้องการให้มาผ่ามาอะไรมาทำให้แม่ ต้องเจ็บต้องลำบาก ถ้าแม่จะไปปล่อยให้แม่ไปอย่างสงบ นี่คือสิ่งที่มีการถกเถียงกันนิดนึงว่า ป้า เอาให้ถึงที่สุดไหม แต่หมอก็บอกว่า มันก็ได้แค่ชั่วคราวนะ อาการหนักขนาดไหนจะทำทำได้อาจจะยื้อได้นิดหน่อย ในที่สุด ทั้งครอบครัวก็ตัดสินใจว่า เราต้องทำตามที่แม่ขอ เรื่องอื่นไม่มีเรื่องต้องทะเลาะกันค่ะ ทรัพย์สมบัติแม่แบ่งให้พ่อกับแม่แบ่งให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่เคยได้มาตีกันเรื่องนี้เลยนะคะ มันก็จะมีแค่แม่มีพระดีๆเยอะมาก โดยที่เราไม่เคยรู้ ไม่ เพราะเราไม่ได้เล่นอะไรตรงนี้ คือ รวมมูลค่ามันก็น่าจะหลายตังค์อยู่ แต่ดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเลย หลานชายเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้ก็บอกเข้าไปแลแต่ลูก ลูกจะเอาอันไหนลูกก็เอาไป แต่อาขออันนี้ไว้นะลูกนะ เราพวกเราก็เลือกเอาไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้นเองนิดหน่อย ดิฉันขอพระศิวลีไว้เพราะเป็นพระศิวลีที่เห็น เรียกว่าเห็นตั้งแต่เล็กๆอ่ะ ก็เลยมีความผูกพันขอพระศิวลีนี้อันนี้ให้อาอย่าเอาไป แต่พระศิวลีไม่ใช่เป็น องค์อะไรเป็นพระทองเหลืองธรรมดาธรรมดา แต่มันมีค่าทางจิตใจของเรา แต่แม่มีพระดีๆมากกว่านั้นเยอะ แต่ใครจะหยิบอะไรอะไรก็หยิบไปตามปรารถนาของที่อยู่ในห้องพระของแม่ ไม่ได้มีการไปประเมินราคาไม่ได้มีไม่เลยค่ะ ไม่เลยจริงๆ คนพวกนี้จิตใจต่ำทำด้วยอะไร เอาเรื่องโกหกมานั่งเล่านะคะ อีก้อยเองก็น่าจะรู้ แต่ก็ปล่อยให้ไอ้ไหลพูด โกหกตอแหล
อืม มีเรื่องกับพ่อตัวเอง มีเรื่องกับญาติพี่น้องตัวเอง ต้องขายที่ขายทางคือ คือ คือถ้าไม่มีพ่อแม่แล้วกูแม่งขายทิ้ง ขายกูไม่กลับมา แล้วถามว่า ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย อียานจะกลับมาทำไมอ่ะ ความผูกพันมันไม่มีทุกคน ความผูกพันมันไม่มี มันจะมาได้ยังไง
พ่อยังอยู่ที่บ้านค่ะ ดิฉันตัดสินใจขายที่ เพราะคิดว่าที่อยู่ตรงนั้น แต่ก่อนพ่อทำแม่ทำอยู่ ตอนนี้เขาทำไม่ไหวแล้ว ปล่อยทิ้งก็เป็นภาระของทุกคน แล้วดิฉันไม่เคยตั้งแต่พ่อยกที่ให้ ไม่เคยได้ รับผลประโยชน์อะไรจากที่ดินที่พ่อยกให้เลย ทุกอย่างพ่อกับแม่ สวนทุเรียนสวนปาล์มพ่อกับแม่ เก็บกินอยู่อาศัยใช้ตรงส่วนนั้นนะคะ โดยมากแม่จะเป็นคนจัดการพ่อมีบำนาญ เงินจากสวนแม่จะเป็นคนจัดการ เมื่อแม่ไม่อยู่แล้วหลายปีถัดมา ดิฉันเห็นว่า ดิฉันเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทางนี้เหมือนกัน ต้องสำรองไว้เพื่อลูกเพื่อการศึกษาของลูก เผื่อนั่นเผื่อนี่เอาไว้เป็นต้นทุนให้ลูก พี่คนอื่นได้ที่ไปเขาก็เอาไปเป็นต้นทุนให้ลูกๆเขาได้แล้ว ฉันไม่เคยได้ไปใช้จ่ายอะไรในนั้นเลย แล้วการขายเนี่ยคุยกับทางบ้านแล้ว แล้วดิฉันตัดส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ที่ตรงนั้นดิฉันยกที่ส่วนหนึ่งให้พี่ออสสร้างบ้าน ก็ตัดเอาไว้ให้ แล้วก็ตัดที่บ้านที่หลังที่ดิฉันสร้างที่พ่ออยู่เนี่ย ที่พวกคุณพากันไปลุกรานไปพากันไปถากถางพ่อฉันเนี่ย ตัดเอาไว้ขายเฉพาะในส่วนที่เป็นสวนจริงๆ ในส่วนอยู่อาศัย ฉันยังมีอยู่แล้วก็เป็นชื่อฉัน ไอ้ส่วนที่ขายไปก็เป็นชื่อฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เป็นมาตั้งนานแล้วด้วยนะคะ ขายที่ไปทุกคน happy คนในครอบครัว happy เพราะว่าพี่ชายก็ได้ค่านายหน้า พี่ชายเป็นคนบอกขายให้ ไปบอกขายเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ดิฉันไม่ถามดิฉันต้องการเท่านี้ได้เท่านี้ พี่ชายได้ค่านายหน้าเท่าไหร่ เป็นเรื่องของพี่ออสนะคะ ไม่มีได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เลย ชาวบ้าน happy เพราะคนที่ซื้อไปเขาไปทำ เขาไปทำโรงงานส่งทุเรียนไปจีน เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ได้ทำงานเข้าทำงานในโรงงานเด็กวัยรุ่นมี แล้วก็มีชาวเอ่อพม่าชาวอะไรพวกนี้เข้ามาทำงาน มันก็กลายเป็นชุมชนเล็กๆที่ทำให้เกิดร้านขายของชำ ร้านนู่นร้านนี่ขึ้นมาที่เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านนั้น ทุกคน happy เจ้าของที่ซื้อคนที่ซื้อที่ไปก็ happy ยังขอบคุณ เพราะฉะนั้นการขายที่ดินของดิฉันมันไม่มันไม่ได้เกี่ยว แล้วที่ที่เหลือตรงบ้านยังเป็นชื่อของดิฉัน ดิฉันไม่ต้องไปอาศัยใคร บ้านดิฉันสร้างไว้ น้ำพักน้ำแรงตัวเองทุกบาททุกสตางค์ อันนี้กล้าพูดนะคะ ไม่ใช่มาปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็บอกอันนี้ของกูบ้านนี้เป็นของกู นี่กูมาทำให้แม่กูมาทำให้พ่อ ทั้งๆที่ดั้งเดิมคนอื่นเขาสร้างมาก่อน ตัวเองแค่อยากจะมีห้องสตูดิโอ อยากจะมีอะไรก็มาทำ อยากจะได้เงินจากโรงสีก็มาทำโรงสี อะไรไม่ใช่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ ดิฉันพูดหลายครั้งและเรื่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็วนกลับมา อียานมันโกงสมบัติพี่น้อง อียานมันนั่นมันนี่ เอามานั่งพูดกัน โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าถ้าดิฉันโกงพี่โกงน้องทะเลาะกันจริงๆ ทำไมยังเพิ่งส่งเงินผ่านโดยให้พี่สาวสั่งของซื้อของกับสาวิตรีได้อยู่ จริงไหมคุณไปนั่งที่บ้านคุณก็ได้ฟังว่าพี่ออสพูดอะไรแต่คุณมาบิดเบือนว่าพี่ออสไปเล่านู่นนั่นนี่ ที่พี่ออสพูดในคลิปพี่ออสก็พูดมีสิ่งเดียวที่พี่ออสพูดและพี่ออสพลาดก็คือเรื่องยี่สิบปีค่ะ มันไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบปีแต่ถ้านับ ที่ดิฉันไม่ได้กลับไปซึ่งจะกลับไปตั้งแต่โควิดพอมีโควิดแล้วไม่ได้กลับ อันเนี้ยยาวอันนี้จริงช่วงหลังนี่จริงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ายี่สิบปีไม่เคยกลับเลยอันนี้ไม่ใช่ พี่ออสเองก็ยืนยันแล้วว่าน้องเป็นคนเรียนเก่ง แต่เป็นคนหัวสมัยแล้วก็เป็นคนที่ ดื้อแข็ง พวกคุณก็ได้ยิน จริงไหม
ถูกต้องไหมครับ มันเป็นอย่างนั้น เอาง่ายๆเนี่ย เอาแค่ชีวิตครอบครัวของไอ้ไหลเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งจะเข้ามาหาเข้ามาหาตาหายายได้ไหมไม่ได้ มันจะมาทำไมอ่ะ มาเพื่อ ให้คนเข้าไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ มัน มันไม่ได้ จะมาจะมาทำไมอ่ะจะเข้ามาหาตาหายายเข้ามาหาได้ไหมไม่ได้ เออ มันทำอะไรไว้อ่ะ นั่นแหละมีอย่างเดียวคือคุณต้องคุณต้องไปอยู่ที่อื่น อันนี้พูดตามความรู้สึกของคนที่ ที่ที่พอเดาอารมณ์ได้ อยู่แล้วก็ไม่มีความสุข ชาวบ้านชาวช่องเขาก็มองว่าเป็นเป็นคนยังไง สุดท้ายคุณก็ต้องไปไปอยู่ที่อื่น อืมมันเป็นอย่างนั้นทุกคนเขาก็ต้องไปอยู่ที่อื่นเขาอยู่ไม่ได้หรอก อยู่ไปก็ไม่มีความสุข เข้ามาหาตาหายายได้ไหมเข้ามาหาไม่ได้ ไม่มีทาง เออ นั่นแหละ ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นามสกุลใหม่ไปนั่นไปนี่มันไม่ได้อยู่แล้ว เช่นเช่นเดียวกันกับอียานแหละครับทุกคน
คุณห้ามเขาเองไม่ใช่เหรอ คุณประกาศห้ามเขา ว่ามึงห้ามเข้าใกล้พ่อแม่กูห้ามมาเข้าที่บ้านกูห้ามมาเดินที่บ้านกู แต่ถามว่า แล้วเขาอยากไปไหม ไม่ใช่เขาไปไม่ได้ต้องถามเขาว่าเขาอยากไปไหม ตอนที่มีเรื่องใหม่ๆดิฉันสงสาร สงสารทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพ่อแม่ทั้งฝ่ายตัวลูกสาว ดิฉันเคยบอกว่าหนูหนูเคยทำยังไงหนูก็ทำเหมือนเดิมเถอะลูก เคยไปไหนมาไหนเราเห็นอะไรเอออร่อยพ่อแม่ชอบกินเคยซื้อมาให้เคยเอาไปให้ ก็ทำให้มันเหมือนเดิมเขาจะกินไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาไปแขวนไว้ก็ได้ แต่เขาก็ไม่กล้า แล้วก็ไม่ค่อยอยากเพราะว่า เคยทำ แล้วน้องชาย ทำแดกดันก็คือเทให้หมาแดก ของที่พ่อแม่ชอบกินพี่สาวเอาไปวางให้ ไอ้น้องชายทำแดกดันให้คนเห็นทั่วไป ว่าของของมึงกูไม่ให้พ่อแม่กินกูเทให้หมาแดก อย่างนี้ใครจะอยากทำ เขาก็ไม่อยากทำ เพราะไอ้ตัวน้องชายก็คอยจะจ้อง แฉกล้องวงจรปิด มึงมาบ้านกูทำไม เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่อยากเข้าไปยุ่ง มันก็เลยเป็นกรรมของพ่อแม่ ลูกหลานบางคนไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะน้าชาย คอยอวดจากคอยอวดคอยแฉ ถ้าเป็นไอ้พวยอีถึก ลูกไอ้พวยอีถึกมา น้าชายก็ต้องรีบตัวสั่นทำคอนเทนต์ เอาไปอวดว่าอุ้ยนี่หลานมาหลานมา จนหลายคนไม่อยากให้มา หลายคนไม่อยากไปใต้ถุนบ้านนั้น ไม่ไปยุ่งเพราะอะไร เพราะรู้ลูกชายบ้านนี้ แอบอัดเสียงทุกอย่าง แล้วก็คอยเอาก็ภาพในกล้องวงจรปิด เอาคลิปกล้องวงจรปิดมาแฉ แต่ก่อนเคยไปนั่งเคยไปคุยโสเลอะไรกันตามภาษา คนแก่คนพื้นบ้าน ตอนนี้ไม่มีใครไปแล้ว ไม่มีใครไปจริงๆ ถ้าไม่ใช่ไฟจำเป็น อยากเอาของไปแจกเหมือนส้มโออะไรแบบเนี้ย ไม่ได้มีใครอยากไปบ้านนั้น เพราะรู้ว่าลูกชายบ้านนี้ เป็นคนตระบัดสัตย์ เป็นคนกลิ้งกรอก แล้วหาแดกกับการ อัดเสียงแฉคนนั้นคนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยดิฉันยิ้มได้อยู่อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่า พวกคุณพยายามจะแท็กทีม ถล่มกันไม่ว่าจะเป็นไอเฮ่นะคะ ไอโขง ไอแคะ ไอไหล ทั้งหมดทั้งมวลพากัน อู้อียานมึงต้องตายแน่ มึงต้องตายแน่ ถล่มกันขนาดนี้ ฉันคิดว่าฉันยังยืนอยู่ได้ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย